แม่หิว แม่ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน
จริงเหรอวะแก เฮ้ย นี่แกทำเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ถ้าแม่เขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมา แกจะทำยังไง
หิวใช่ไหมคะแม่
เฮ้ย แกนั่นมันของเหลือนะ
ทำไม ของเหลือแล้วทำไม ของเหลือก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละ ที่อยู่บ้านนอกขุดเผือกขุดมันกินยังกินได้เลย หิวก็กินค่ะแม่
ไหม
กินเข้าไปค่ะ
ไม่เอาไหม
ฉันไม่ไม่ตายหรอกแม่ กินเข้าไปค่ะ
ฉันไม่กิน
ไหมกินเข้าไปมันไม่ตายหรอกแม่
ไหม
ฉันจะฟ้องตานนท์ว่าแกเลวแค่ไหน
โอ้โห คุณแม่ค่ะตื่นค่ะคุณแม่ คุณแม่ลองคิดดูนะคะ ว่านนท์เขาจะเชื่อใคร ระหว่างคนที่นอนคุยกัน กับหญิงแก่ๆอย่างแม่
เฮ้ย แหวนมั่น นี่อย่าบอกนะ ว่าแกกับนนท์น่ะมั่นกันแล้ว
อืม
เฮ้ย ฉันแสดงความยินดีด้วยนะแก ในที่สุดฝันแกก็เป็นจริงสักทีนะ
ขอบใจจ้า
แล้วนี่นนท์เขาพาแกไปเจอพ่อแม่เขายัง
วันนี้แม่นนท์เขาจะมาจากต่างจังหวัด เขาจะพาฉันไปเจอวันนี้เลยแก
เอ้า เดี๋ยวนะ นี่นนท์เขาเป็นคนต่างจังหวัดเหรอ แล้วแกโอเคไหมอะ
นนท์เขาออกจะดูดีขนาดนั้นอะแม่นนท์เขาคงจะเป็นเศรษฐีบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีทางเป็นชาวไร่ชาวนาอะไรอย่างนั้นหรอก
อืม ก็จริง นอกจากนนท์จะหล่อแล้วอะหน้าที่การงานเขาก็ดีด้วยนี่
อืม นี่ถ้าฉันแต่งงานกับนนท์ไปนะ ฉันอาจจะกลายเป็นคุณนายไปเลยก็ได้แก เพราะว่านนท์เขาอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเร็วๆนี้
เฮ้ย ฉันฝากแกไปแสดงความยินดีกับนนท์ด้วยนะ แล้วก็ขอให้วันนี้ของแกกับแม่นนท์อะราบรื่นนะจ๊ะ
ขอบใจนะ
อื้อหืออิจฉา ไหนเขาดูหน่อย อื้อหือ อื้อหือ เลื่อมตา
อืมใหม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ แม่ผมใจดีทำใจให้สบายนะ
แม่นนท์จะชอบใหม่หรือเปล่าอะคะนนท์ แล้วถ้าเกิดแม่ไม่ชอบใหม่อะนนท์จะเลิกกับใหม่ไหมอะ
คิดมากไปแล้วนะครับ แม่ผมอะยังไงก็ชอบคุณ ผมมั่นใจ
จริงเหรอคะ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับแม่ อืม นี่แม่ทำอะไรอยู่เหรอครับกลิ่นหอมฟุ้งเลย
ปลาร้าหลนของโปรดของลูกไง เออ แล้วนี่ ลูกสะใภ้ของแม่ในอนาคตใช่ไหม
ใช่แล้วครับ คนนี้แหละครับแม่
รอนานไหมแก ฉันเพิ่งประชุมเสร็จอะโทษทีนะ แล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย หน้าเป็นตูดจ้ะ
ก็เรื่องนี้แหละ
ยังไง เขาไม่ปลื้มแกเหรอ
ฉันนี่แหละที่ไม่ปลื้ม แกรู้ไหมแม่นนท์ไม่ได้เป็นคนต่างจังหวัดธรรมดานะ แต่เป็นคนบ้านนอกคอกนาเลยแหละ มากรุงเทพทั้งทีอ่ะใส่ผ้าถุงมาแก แล้วรู้ไหมอาหารมื้อแรกที่กินด้วยกันอ่ะคืออะไร ปลาร้าหลนโอ้โหกลิ่นนี้ตลบอบอวนไปหมดเลยอ่ะไอเราก็นึกว่าจะเป็นเศรษฐีบ้านนอกมีรสนิยมดีขับรถคันหรูที่ไหนได้
แล้วนี่แกจะทำยังไง เดี๋ยวแกต้องไปเป็นสะใภ้บ้านเขานะ แกจะทนไหวเหรอ
ไม่มีทางอ่ะฉันไม่ยอมให้แม่นนท์อยู่ที่นี่แน่นอน แต่พรุ่งนี้อะดิแก นนท์เขาฝากให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนแม่สองสามวันอ่ะเพราะว่าเขาต้องไปประชุมที่ต่างจังหวัด นี่ถ้าฉันต้องอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะต้องอกแตกตายแน่ๆเลยอ่ะ
แกต้องหลับตาข้างหนึ่งนะไหม อะไรทนได้แกก็ต้องทน เพราะยังไงเขาก็เป็นแม่ของนนท์
พูดอ่ะมันพูดง่ายแกแต่มันทำยากนะเว้ย ไม่รู้แหละฉันจะทำทุกวิถีทางให้แม่นนท์หนีกลับบ้านนอกไปเลยก่อนที่นนท์เขาจะกลับมา
แล้วนี่ถ้าแกทำไม่ได้อะเรื่องของแกกับนนท์จะเป็นยังไงวะ
นี่ ผมขอคุณมากเกินไปหรือเปล่าครับไหม
ไม่เลยค่ะนนท์ นนท์ทำงานให้สบายใจนะคะไม่ทำให้นนท์ได้อยู่แล้ว
ตอนแรกที่ผมรู้ว่าผมต้องไปประชุมที่ต่างจังหวัดอะ ผมกังวลมากเลยนะผมไม่อยากให้แม่อยู่บ้านคนเดียว ตอนกลางวันน่ะแม่ก็พอจะอยู่บ้านได้คุณไปทำงานได้เลย ห่วงก็แต่ ตอนกลางคืน
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะใหม่โทรไปลางานเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหม ผมไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงดีเลยอะ
ก็เรากำลังจะแต่งงานกันนี่คะ เรื่องของนนท์ก็เหมือนเรื่องของใหม่นั่นแหละค่ะ
สวัสดีครับแม่เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับแม่อยู่บ้านกับใหม่นะ
แม่มารบกวนหนูแท้ๆเลยลูก
แม่คะอย่าพูดอย่างนี้สิคะหนูเต็มใจค่ะ
เออ ไหม รับไว้เถอะนะเป็นค่าอาหารของแม่นะ
ไม่เป็นไรค่ะเรื่องแค่นี้เอง
รับไว้เถอะแค่นี้พี่ก็เกรงใจไหมจะแย่แล้ว
ก็ได้ค่ะ
แม่ครับเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
จ้าลูกเดินทางปลอดภัยนะ
ครับแม่
จ้าแม่รอนะ
ครับ
ขับรถดีๆนะลูก หนูจ๊ะแถวนี้มีตลาดไหม เออหนูจ๊ะ หนูไหม
สั่งอันนี้ดีกว่า อันนี้จัดโปรด้วยอ่ะ น่ากินมาก อืมอร่อยมากอ่ะ ก็อร่อยแน่ๆเลยอ่ะ อืมเอ๊ะแม่ หนูสั่งของมากินเอง แม่จะยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
หรอ แม่ก็นึกว่าหนูสั่งมาให้แม่อะจ้ะ
หนูสั่งมากินเองแม่ ถ้าแม่หิวแม่ก็เข้าครัวไปทำกับข้าวกินสิ ยังจะมองหน้างงอะไรอีกอะแม่ กิริยาแบบเนี้ย คนกรุงเทพเขาไม่ทำกันหรอกนะ เอาแม่ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เวลาแม่ทำกับข้าวเนี่ย แม่ไม่ต้องทำเผื่อหนูนะ อาหารบ้านๆแบบนั้นอะหนูกินไม่เป็นหรอก มันเหม็น เข้าใจนะคะแม่
จ้ะ
ขัดอารมณ์การกินมาก อืม แม่หนูอิ่มแล้วอะแม่เอาไปกินก็ได้นะ แล้วก็กินเสร็จอย่าลืมเก็บทิ้งด้วยล่ะ อ๋อ งานบ้านอะแม่ทำด้วยละกันเดี๋ยวนนท์กลับมาเหนื่อยๆเห็นว่ามันสกปรกแล้วจะหงุดหงิดเอาอะ เข้าใจปะเนี่ยแม่ที่พูดอะ
เข้าใจจ้ะ
อืมก็ดี เดี๋ยววันนี้ฉันจะออกไปข้างนอกนะค่ำๆก็คงกลับ
จ้าหนูนั้นแม่ฝากซื้อพวกเนื้อสัตว์พวกผักเพราะว่าของสดในตู้เย็นมันหมดแล้วอะจ้ะ
โอ้ยแม่ ฉันไปช้อปปิ้งไม่ได้ไปตลาดรู้จักปะเนี่ยช้อปปิ้งอะฮะช้อปปิ้งอะ โอ้ย คงไม่เข้าใจอะดิ งั้นฉันเปลี่ยนใจแล้ว วันนี้ฉันไม่กลับก็แล้วกันนะ เชิญแม่อยู่ไปคนเดียวเหอะ
นี่ช้อปปิ้งเสร็จแล้วแกไม่รีบกลับไปหาแม่นนท์เหรอ เมื่อคืนก็ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว ไม่เป็นห่วงเขาไง คนแก่อยู่บ้านคนเดียวไม่ดีนะแก
อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ใครจะไปทนมองหน้าแม่ผัวทั้งวันทั้งคืนน่ะแก แต่วันนี้ก็ต้องกลับอยู่ดีนี่หว่า แกไปอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยดีแล้วค่ำๆค่อยกลับ นะฉันไม่อยากอยู่กับแม่ผัวสองคนน่ะ
แกจะบ้าเหรอไม่เอาอ่ะ
นะไปอยู่กับฉันหน่อยเดี๋ยวเราซื้อของกินเข้าไปกินกันฉันเลี้ยงเคไหม
เออเออก็ได้ เฮ้ย คุณนา คุณนาคะ คุณนาเฮ้ย แกมาดูเร็วตายหรือยังก็ไม่รู้เนี่ยคุณนา
กลับกันมาแล้วเหรอ แม่หิว แม่ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน
จริงเหรอวะแก เฮ้ยนี่แกทำเกินไปหรือเปล่าอ่ะถ้าแม่เขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาแกจะทำยังไง
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกแก อดข้าวแค่วันสองวันเนี่ยไม่ตายหรอก
แม่หิว แม่หิวลูก
อุ้ยน่ารำคาญจังเลยแม่เป็นขอทานหรือไงอะฮะคนกลับมาเหนื่อยๆพูดจาไม่เข้าหูเลย แม่หิวเหรอคะ หิวใช่ไหมคะแม่
เฮ้ยแกนั่นมันของเหลือนะ
ทำไม ของเหลือแล้วทำไม ของเหลือก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละ ที่อยู่บ้านนอกขุดเผือกขุดมันกินยังกินได้เลย หิวใช่ไหมคะ หิวก็กินค่ะแม่
เอ้ยไหม
กินเข้าไปค่ะ
ไม่เอาไหม
ฉันไม่ไม่ตายหรอกแม่ กินเข้าไปค่ะ
ฉันไม่กิน
ไหมกินเข้าไปมันไม่ตายหรอกแม่
ไหม ไหม
เหลือแล้วมันทำไม
ฉันจะฟ้องตานนท์ว่าแกเลวแค่ไหน
โอ้โห คุณแม่ค่ะตื่นค่ะคุณแม่ คุณแม่ลองคิดดูนะคะ ว่านนท์เขาจะเชื่อใครระหว่างคนที่นอนคุยกัน กับ หญิงแก่ๆอย่างแม่
ไหม นี่คุณทำอะไรอ่ะ
นนท์ นนท์
ขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ก่อนครับ นี่ถ้าผมไม่เสร็จงานก่อนเวลา ผมก็คงไม่รู้ว่าคุณเอาของเหลือให้แม่ผมกิน คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะไหม
ของเหลืออะไรคะนนท์ของดีๆทั้งนั้นเลย
เลิกแก้ตัวได้แล้ว คุณมันน่ารังเกียจไปเก็บข้าวเก็บของนะแล้วออกไปจากที่นี่ซะ ฉันทนเห็นหน้าเธอไม่ไหวหรอกไหม
แต่เรามั่นกันแล้วนะคะนนท์
มั่นแล้วยังไงอะไหม คุณยังอยากแต่งงานกับคนแบบผมอยู่อีกเหรอ อย่าลืมสิผมคนบ้านนอกนะ
นนท์คะ
ผู้หญิงแบบคุณอะ รังแกได้แม้กระทั่งคนแก่ ไม่มีความเมตตา คืนผมแต่งงานกับคนแบบคุณไปอะ คงเหมือนตกนรกทั้งเป็น ออกไปจากบ้านผมได้แล้ว
ไปเถอะไหมเขาไล่เราแล้วนะ
เออ ไปก็ได้ไม่ได้อยากอยู่หรอก พวกมันนอกคอกนาน่ารังเกียจ
พอได้แล้วไหมไปเถอะไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ไงคะ จะง้อไหมเหรอคะ ไม่รู้นะคะว่า คุณยังรักไหมอยู่อะ
ขอแหวนมั่นผมคืนด้วย
อะไรอะคะนนท์
คนถือตัวอย่างคุณน่ะ คงไม่ได้อยากได้แหวนมั่นจากคนบ้านนอกแบบผมหรอก
เอาคืนไปเลยฉันไม่ได้อยากได้นักหรอกนะ
แล้วไม่ต้องเอาผมไปนินทาลับหลังหรอกนะว่าผมเป็นคนขี้งกอ่ะ เพราะผมจะเอาแหวนเนี่ยไปขาย แล้วก็จะเอาเงินไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับคุณ เพื่อคุณจะเป็นบัวพ้นน้ำได้กับเขาสักที
ไปเถอะแก ไปเถอะไป
นอนลูก
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมทิ้งแม่ไว้กับผู้หญิงเร็วๆ เดี๋ยวผมจะพาแม่ไปหาหมอนะครับ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกลูก แค่เอาข้าวต้มร้อนๆมาให้แม่ถ้วยเดียวก็พอแล้วจะนนท์นะ
ได้ครับ ผมสัญญานะครับแม่ ต่อไปนี้ผมจะหาแฟนดีๆ คนที่เขาไม่รังเกียจคนบ้านนอกแบบพวกเราอะครับ
จ้าลูก